สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ท้ายแปลงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมท้ายแปลง ตรงนี้นะครับจะเป็นริมแดนซึ่งจะเป็นคันล้อมนะครับ ก็เราจะเว้นระยะห่างจากคันล้อมไว้นะครับ นี่ เว้นระยะห่างจากริมแดนนะครับ ในส่วนฝั่งนี้นะครับก็เช่นกันนะครับ ก็คือจะเป็นคันล้อม แล้วก็เว้นระยะห่างเหมือนเดิมนะครับ นี่ ส่วนคันล้อมของแปลงนี้นะครับ เราจะทำเป็น2ตะพักครับ นี่ ก็คือปกติเนาะเราจะทำแบบยาวมาเลย มันจะสูงเกินไปครับ ก็เลยทำเป็น2ตะพัก เพื่อที่ว่ามันจะได้ดูแบบไม่ชันเกินไปนะครับ ไม่ชันเกินไป แล้วก็นี่จะเป็นคลองนะครับ จะเป็นคลองไส้ไก่นู่นยาวไปนู่นไปเชื่อมกับสระตรงนู้นนะครับสำหรับคลองไส้ไก่เส้นนี้เส้นยาว แล้วก็นะครับ จะยาวมานี่ตรงไปนู่นแล้วก็อ้อมขึ้นนู่นนะครับ นู่น ส่วนนะครับคลองไส้ไก่ตรงกลางนะครับ จะใช้ท่อนะครับ เป็นตัวน้ำเข้าน้ำออก แต่จะทำเป็นกั้นไว้ไม่ได้ขุดเชื่อมกันนะครับ เนี่ยไม่ได้ขุดเชื่อมกัน แต่จะให้น้ำเข้าน้ำออกโดยใช้ท่อนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ก็จะเป็นคันนะครับเนี่ยก็วันนี้นะครับก็เลยพามาดูความเรียบความเนียนนะครับ ของการใช้ปีกขุดนะครับ ทีมงานดาบวินัยรถขุดเรานะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเดินพาทุกท่านชมนะครับ ก็ถ้าอยากจะชมจุดไหนเป็นพิเศษก็สามารถบอกผมได้นะครับ โอ้ยผมก็เป็นหวัดเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่แปลงนี้นะครับ เดิมทีเป็นทุ่งนารกร้างครับ เป็นทุ่งนารกร้าง พื้นค่อนข้างจะลื่นนะครับ ช่างกล้าของเราบอกว่าพื้นลื่นยืนไม่อยู่นะฮะ เวลาขุดแล้วมันจะไหลทำให้คลองอาจจะไม่ตรง 100% นะครับ ที่ว่าไม่ตรงก็คือไม่ได้ขี้เหร่นะ ผมก็มาถ่ายให้ดู แต่ในความรู้สึกของคนทำบอกว่ามันไม่ค่อยตรงช่างกล้าว่างั้น มันนิดนึงอ่ะนิดเดียว เพราะว่ามันลื่นแล้วมันเสียมุมการขุด แต่จริงๆผมมาเดินดูก็ตรงนะ <laughs> ก็อย่างว่าเนาะความรู้สึกคนขับ ก็เลยมาเดินดูครับ นี่ โอ้ ถ้าใครว่าไม่สวยนี่ผมก็ งงเหมือนกัน <laughs> จะเอาสวยขนาดไหนเนี่ย โอ้ดูมุมนี้ครับ นี่ มุมนี้จะเป็นโค้งนะฮะ จะขุดตามแนวเลย ก็คือจากนู่นมานี่นะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นหลักของเรา แล้วก็จะทำการนะครับวางท่อ เพื่อที่จะ สามารถนะครับควบคุมน้ำเข้าน้ำออกของแปลงได้นะครับ ซึ่งการวางท่อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับ การขุดแบบนี้ เพราะว่าเรามีคันล้อมที่สูงนะ พอมีคันล้อมที่สูง น้ำจะเข้าจะออกเราก็ต้องมีท่อเพื่อที่จะควบคุมน้ำนะครับ และส่วนนะครับฝั่งนี้จะเป็นริมคลอง ซึ่งจะเป็นคลองน้ำผมไม่แน่ใจว่ามาจากไหน แต่น้ำจะไหลลงไปข้างล่างนู้นนะครับเนี่ยดูตามทิศทางน้ำ ก็เราก็เลยนะครับ ทำการวางท่อเพื่อเปิดปากมาอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าน้ำท่อนี้ขึ้นสูงนะเราก็ทำการ ปิดนะครับปิดปากท่อไว้หากไม่ต้องการน้ำเข้า นะฮะ นี่ก็เป็นอีก ทางหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ป้องกันไว้ก่อน สำหรับถ้าในแปลงนะครับไม่มีน้ำในคลอง มีระดับที่สูงเราก็สามารถเปิดให้น้ำเข้ามาได้นะ ก็จะประมาณนั้นครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหม ที่ช่างกล้าบอกไม่ตรงน่าจะนี่นะน่าจะตรงกลางนี่แหละที่มันนิดเดียวนะผมว่า นิดเดียว สำหรับ คลองไส้ไก่นะครับตรงในแปลงก็จะมี3คลอง 1 2 3สำหรับในแปลง ก็โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ สุพรรณบุรีนะครับเผื่อลืมบอกไป ในช่วงแรกของการถ่ายทำผมลืมบอกไปว่าเราอยู่ที่ไหนกัน ก็เดี๋ยวผมพิมพ์ไว้แล้วกันนะครับ โอเคครับผม